วันนี้คุณอนุทินก็ต้องตอบคำถามเรื่องอื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะประเด็นเรื่องที่ว่าทางด้านพรรคร่วมแปดพรรคเนี่ยเขาเขียนอยู่ใน
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เลยว่าเขาจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดใช่ไหม
อืม อ๋อ
และอย่างนี้มันก็มีความกังวลมากมายทั้งในส่วนของร้านที่เขาประกอบกิจการเกี่ยวกับกัญชาอย่างถูกกฎหมายแล้วหนึ่ง
เขา อืม
รวมถึงผู้ป่วยที่เขาได้รับการจ่ายยาที่เป็นกัญชาอยู่ตอนนี้จะยังไงนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยวันนี้คุณอนุทินได้เชิญชวนประชาชนครับให้เข้าร่วมงานนวัตกรรมการพัฒนาต่อยอดสมุนไพรฟ้าทลายโจรในการรักษาโรคระบบทางเดินหายใจแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะครับลองไปฟังประเด็นทั้งสองเรื่องนี้จากคุณอนุทินกัน โดยวันนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงข่าวจัดงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนไปจนถึง สอง กรกฎาคมที่อาคาร Impact เมืองทองธานีเพื่อแลกเปลี่ยนเผยแพร่ความรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดสมุนไพรไทยนะครับท่านก็เลยออกมาเชิญชวนประชาชนให้มางานนี้ซึ่งจะมีการจัดแสดงนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้าน รองนายกบอกนะครับว่างานครั้งนี้จัดขึ้นมาเพื่อจะส่งเสริมการใช้สมุนไพรในเชิงเศรษฐกิจเลยคือจะใช้สมุนไพรเนี่ยมาสร้างรายได้ให้ประเทศโดยเน้นพัฒนาสมุนไพรที่เป็นไฮไลท์ก็คือฟ้าทลายโจรแล้วก็สมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับโรคระบบทางเดินหายใจรวมถึงใช้ฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่หายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วด้วย ทีนี้นักข่าวเนี่ยถามในประเด็นร้อนทางการเมืองมากกว่าก็คือ แปดพรรคการเมืองเขาประกาศว่าจะนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดคุณอนุทินมองยังไง คุณอนุทินตอบนะครับว่าเป็นการบูลลี่กันมากเกินไปแล้วตอนนี้ผมยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยังสามารถใช้กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพได้ซึ่งคนที่ต้องการจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยต้องไปศึกษาข้อมูลของกัญชาให้รอบด้านแล้วควรจะศึกษาด้านกฎหมายเพิ่มเติม พร้อมกับยืนยันนะครับว่าตนเองสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์เท่านั้นซึ่งมองว่าสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยลองฟังเสียงคุณอนุทินดูครับ
อันนี้ก็มีบูลลี่อีกอันหนึ่งเช่น รัฐมนตรีสามารถประกาศกัญชาให้พ้นจากยาเสพติดได้หรือรัฐมนตรีสามารถนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเสพติดได้อันนี้บูลลี่หรือเปล่าบูลลี่ข้อมูลไม่จริงปราศจากความรู้ด้านกฎหมาย กว่าจะดำเนินการขั้นตอนแต่ละขั้นตอนจะต้องมีคณะอนุกรรมการด้านวิชาการต่างๆอนุกรรมการด้านอะไรอ่ะยาเสพติดควบคุมยาเสพติดอะไรแล้วก็ไปผ่านกรรมการปปสไม่ใช่ว่าวันนี้อยากจะนำกลับก็นำกลับวันนี้อยากจะปล่อยก็ปล่อยนะครับแล้วก็กัญชาก็ยังยืนยันว่า เป็นการ ใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์และสุขภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากมาย
ส่วนข้อกังวลเรื่องว่าจะยังมีการจ่ายยากัญชาให้กับผู้ป่วยต่อไปไหมถ้าหากว่าคุณอนุทินไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วเนี่ยนะ คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องนี้เพราะว่าถ้าหากว่าพ้นตำแหน่งไปแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทนซึ่งเชื่อว่าคนที่มาเนี่ยเมื่อมาเป็นแล้วก็จะต้องมาศึกษาประโยชน์จากการใช้กัญชาทางการแพทย์ก่อนครับ